สวัสดีครับ
เบรกเดียวก็สนุกแล้วเออเบรกเดียวแม่งมันพูดไม่ถูก
สวัสดีครับ
สนุกมากเฮ้ยไลฟ์เหรอ
ตอนนี้ทุ่มสิบนาที
ระวังแบตหมดก็พอครับ
รอชมอยู่นะคะ
ชั่วโมงกว่า เราเจอพวกเราที่ ไร่รวินทรา
เฮ้ยตัว
อืม
พี่บิ๊กพี่บิ๊กวันนี้หน่อยเร็ว
เฮ้ย
ไม่อยาก
นางเอกเลยว่ะ
ไม่อยากแพนไปตรงนู้นมันมืด
โอ้โหหน้านวลมาก
นั่ง
จริงๆมันต้องหันด้านนี้นะ
ไม่ไม่ได้ หันทางนี้
สองหมื่นเยอะ
สวัสดีครับ เตรียมตัวหรือยังคืนนี้แล้วนะเจ้าสาวจำเลยนะ
คุณจะทำยังไง
ละครแห่งปี เพราะว่าถ่ายทำนานมาก
ช่วงนี้กลัวผู้ชายใช่ไหมลูก
รอชมละครคืนนี้ครับ
นี่เป็นพ่อ
รอดูไปเวียนเทียนมันแล้วจ้ะบุญมาฝากสาธุ
เวียนเทียนไวมากพี่อ๋อ
ครับ
คนขึ้นไวอยู่นะ
กดดูเลยนะครับ เปิดทีวีรอเลยนะครับ
เปิดตั้งแต่ตอนนี้เลยนะคะ
เปิดตอนนี้เลยครับ ถ้าใครดูในโทรศัพท์ระวังแบตหมดนะครับ
สิชนมาแล้ว
อยากดูหนังที่จริงแล้วคืนนี้เจอกันนะคะเจ้าสาวจำเลยช่องเจ็ดสองทุ่มครึ่ง
คือหนวดเข้มมาก
เอ ที เค ด้วยครับ
ดูแบบเหมือนเหมือนหนวดฟิลเตอร์เลยอะ ป้าอย่าร้องดิ
ติดกล้องแล้วค่ะ
Hello from Germany Hello from Thailand
พี่พี่อาน่าสวยที่สุด
กระบะเพื่อย่อส่วนเขาเหรอครับ
ใช่ครับพออยู่ในนี้เขาก็จะไม่โตแล้ว แค่นั้นเอง
เราดูละครคืนนี้ไม่พลาด
เออสวยดีที่มันเหมือน
พลาดไม่ได้เลย บอกเลยพลาดแล้วจะเสียใจ
คืนแรกจะเป็นยังไงคะ
บอกไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ spoil มันจะไม่สนุกนะครับต้องต้องรอดู
spoil นิดนึง แต่หนูสวยมาก
ใช่
อยากยากเยอะว่าเนี่ยกระโดดลงไปใน
สีชนใจร้ายไม่จริง
ไปพร้อมกันเลย
ใจร้ายตรงไหน
ไวลั่นไวลั่นดี
ใจร้าย
ดรจุ๋ม
เอาละเข้าไปไลฟ์
ไปดีกว่า แวบมาแค่นี้แหละ
เอฟ ซี จากขอนแก่น สวัสดีครับเอาคนบ้านเดียวกันนะเนี่ย
คนบ้านเดียวกัน
เป็นเจ้าสาวที่สวยที่สุดในปฐพีถูกต้อง
เปิดเลยนะครับช่องเจ็ด
เราแล้วครับไอบีเอ็มมักแสดง ร้ายๆกับนางเอก
นะครับเดี๋ยวไปทำหน้า
ทำไมอ่ะ
บทโหดนะเรา
ที่ไปทำด้วยนะช่วงนี้เย็นนะ
ทำอะไรกันเหรอคะ วันนี้มารอดูละคร
ใช่วันนี้เรามานัด ดูกันไอ้ดูดูละครกันตอนแรก <laughs> ดูดูละครพร้อมกันตอนแรกนะครับ
ฟีฟ่าทำไมมืด
ป้าไปไกลๆเสียงมันสะท้อนกัน
ป้าต้องไปหา
พี่นามีละครน่ารักมากค่ะ สิชนหล่อมาก ไม่มีใครชมหนูบ้างหรอ
พี่ฮาน่าจำหนูได้ไหม
ต้องเปิดไอจีดูค่ะ
วันนี้ก็มารวมตัวกัน
ช่องอะไรช่อง เจ็ด เอช ดี กด สามสิบห้า ครับผม
รวมตัวกันนะครับ
เปิดร้องแต่ตอนนี้เลยก็ได้นะ ตอนนี้
เค เอฟ ซี จากนครสวรรค์
นางสาวส้มหล่น
โอ้ยหิวเลยอ่ะ
เรตติ้ง
เค เอฟ ซี
หิวเลยอ่ะ ขอวิงแซบได้ไหม
ส่งมาตอนนี้ได้ไหม
ต้องดูเลยนะครับทุกคนแบบ
รอติดตามครับ พี่ไว้โอ้โห พี่ไว้มาเองนะครับ
สีชนใจร้ายไม่จริงไม่จริง
จริง
I love you
จริง
Love you
จริงที่สุด
ลิซ่าเรียกชื่อมีน
สีชนใจร้ายจริงที่สุด
มีน
อย่าลืมเปิดช่องเจ็ดนะ
อยากไลฟ์ใน Facebook เลย
แบบเรียกแบบ มีน
เปิดช่องเจ็ดด้วยนะ
Facebook พี่เฟซเอ้ยแฟนเพจที่คน
เออไม่ได้คุยกับชิงเลย
ฮาน่าเป็นคนจังไหนคะ
เป็นคนจัง
จังจังหวัดนครพนม
จังไร จังไรอ่ะ
ไม่
ต่อนะครับ เรื่องนี้นะครับ มันแน่นอนนะครับ
มันไม่ได้ทำละครบู๊นะ
ชอบคิ้วพี่บิ๊กเอ็มมากค่ะ
เข้มข้น
โอ้ชินจังมาก
วันนี้มาครบทุกคนหรือเปล่า วันนี้มาครบทุกคนเลยครับ นักแสดงหลักก็คือครบทุกคนเลยนะครับ
ใช่
ไลฟ์โปรโมทละครครับ
ก็
อ่าเป็นเกียรติร่วมเฟรมกับผม
อันนี้เป็นไลฟ์ไอจีใช่ป่ะ
ใช่ครับ
ที่ไลฟ์ซ้อนนะ
เฮ้ยได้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 ครับ
โอเคจะได้ช่วยกันหลาย ๆ ทาง
ครับ
สวัสดีครับ
ครับ
ช่วยกันหลายๆทาง
เปิดหนังปิด
หนังปิดหรือยัง
ด้วยความยินดีค่ะ
ฮะงงหนังปิด
หมายถึงอ๋อเขาอาจจะตกสระเอไป
อ๋อหนังเปิดอย่างเงี้ยนะครับ
ใช่แล้ว
ยังครับผมสองทุ่มครึ่งครับ เปิดรอเลยก็ได้ช่องเจ็ดสองทุ่มครึ่งนะครับ เจ้าสาวจำเลยครับ
น่ารักทั้งสองคนเลยค่ะ
คุณเชนเกี้ยวกาดมาก
<laughs> โอ้โห ต้องรอดูเกี้ยวกาดสุดๆ แยกเคี้ยวได้อะ ง่
ไอ้ฟิลเตอร์มันหน้านวลไปเปล่าวะ
มันสว่างสุดแล้วอะที่เหลือมัน
จริงๆหน้าเธอสองคนไม่ต้องใช้ฟิลเตอร์ก็ได้นะ
พี่ไว้
ไหนไหนลองแบบไม่ใช้
ไม่ใช่
เฮ้ยเนี่ยไม่ใช้ดีกว่า
โอเค
นี่ไม่ได้นะครับ
เดี๋ยวหันหันมานิดนึง เอออย่างนี้หน่อย
เปิดทีวีรออยากดูแล้ว
แทนตะวันนะครับแทนตะวัน
ฉันอยากให้เขาเป็นแฟนกัน เราแต่งงานกันแล้วแหละ
สองคน
เราไม่ได้เป็นแฟนกันเราเป็นสามีภรรยากันแล้ว
เราแต่งงานกันแล้ว
อะไรนะ นี่ไลฟ์ทำอะไรกัน
สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เพิ่งมาชมไลฟ์ด้วยนะครับ เราก็มาโปรโมทละครครับ ตอนนี้เพราะว่าละครเราจะ on คืนนี้ตอนแรกแล้ว
มีแต่คนบอกว่าพี่ร้ายอ่ะ
ไม่ร้าย
ใจร้าย
นิสัยไม่ดี
สิชนเป็นคนที่ใจร้ายที่สุด
คือ ไม่ไม่ไม่สีชนเนี่ยเป็นตัวละครที่ มันมีหลากหลายอารมณ์มันไม่ใช่แค่แบบเกรี้ยวกราดอย่างเดียวต้องรอดูมันจะมีความน่ารักมีความกวนประสาท
อืม กวน กวนกับร้ายอ่ะอันเนี้ยสุด
ที่เล่น
ผู้ชาย
ๆเหมือนตัวเองเหมือนตัวจริง กวน
เพิ่งรู้นะเนี่ยนี่ถ่ายจนจบเรื่องแล้ว
ที่เราก็ดูนะคะ
เอ้ยขอบคุณค่ะ
จะพูดยังไงวะภาษาเรา ขอบคุณหลายๆด้วยครับ
ก็อีสานไง
อันนั้นมันอีสาน
ก็ได้เหมือนกัน
<laughs> คิดถึงคู่นี้ใช่เรากลับมาเจอกันในรอบ เจ็ดปี
เอางี้ป่ะเอางี้ป่ะเดี๋ยวกันนะ
อุ้ยหกปี
ก่อนที่จะไปดูอะละครเรื่องเนี้ยมันมีอะไรให้ติดตามเออ
มันมีอะไรให้
คุณสองคนน่ะมีอะไรดีเอางี้ดีกว่าเ
โอ้โห
อ
ออื
ม
จะบอกว่าเราเล่นละครคู่กันเนี่ยเรตติ้งสูงทุกเรื่องนะครับ
อ
อ่าเรื่
ืม
แล้วก็กับ
องนี้คุณคาดหวังเท่าไหร่
เรื่องนี้ก็ก็หวังว่าอยากให้ได้สองหลักเหมือนกันนะ
ถ้าสองหลักบิ๊กเอ็มแก้ผ้านะ
ใช่ เออเอาดิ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 
เออ
เอา
รอบที่แล้วรอบไม่รอบที่แล้วเราถ่ายเราถ่ายไอ้ photobook ไปแล้วใช่ป่ะ
<laughs> อ่า
รอบที่แล้วมันเรียบร้อยไปรอบนี้ขอเซ็กซี่หน่อยได้ป่ะ
อ่ะได้ได้ครับ
สองหลักคุณแก้ผ้านะ
อยู่แบบ
สองหลักครับ
อยู่แบบในริมสระอะไรอย่างนี้ด้วย
ขอให้ถึงเหอะ ขอให้ถึงเหอะสาธุ
นี่ พี่เอ็มพูดแล้วนะทุกคนบันทึกไว้นะคะ พี่เอ็มพูดไว้แล้ว
คือจริงๆโทรศัพท์ไม่น่ามีเลยนะไอ้ screen record เลยเนี่ย
มันอยู่ใน
มีหลักฐานแล้วอ่ะตอนเนี้ย
เขา ใช่เขาเก็บไว้เรียบร้อยถ้าเกิดว่าพี่ไม่ทำนะ
เราเจอกันเรื่องแรกละครเรตติ้งสองหลัก
อืม
เรื่อง
เอ่อสูงสุดสูงอันดับสูงสุด
เรื่อง
อันดับสองตอนนั้น แพ้นางชราจุดเดียว
เรื่องอะไรลูก
นะ
อืม
ข้ามมากับพระ
อ่าเรื่องนี้เราดู
แล้วก็เรื่องที่สองเจ้าพายุก็เรตติ้งสูงเหมือนกัน
เจ้าพายุใช่
อ่า
แล้วเรื่องนี้
แล้วนี่ก็เรื่องที่สามครับผมในรอบเจ็ดเกือบแปดปีอ่ะ
ใช่ สูงแน่นอน
กลับมาเจอกัน
<laughs>
แล้วก็ภาพสวยมาก
ใช่ภาพสวย
ผู้กำกับฝีมือมากแล้วเราก็ได้นักแสดงที่ เรียกได้ว่านักแสดงที่มากฝีมือทั้งรุ่นเล็กรุ่นใหญ่นะครับ
อืม
อืม
แล้ว
ทุกคนดีหมดเลย
เสื้อผ้าก็สวย
location สวยเสื้อผ้า costume จัดเต็ม
แต่เขาแซวกันบอกว่าเรื่องเนี้ยแววตาคุณเวลามองกันแล้วแบบแอบมีอะไรอะ
ที่ <laughs> ทำไมอ่ะทำไมตอบเหงื่อแตกเลยอ่ะ
มา
เนี่ยดูดิมีแต่คนบอกว่าพี่บิ๊กเอ็มจะเลือกใครกันแน่เนี่ยตอนเนี้ยมีสาวๆในใจพี่บิ๊กเอ็มเยอะมากเนี่ยตอนเนี้ย
ระหว่าง
อืม
แฟนคลับเปรี้ยวก็บอกว่าดูซิตอนแรกก็แบบว่า น่าจะ พี่เปรี้ยวไหมตอนนี้ก็มาฮาน่าละแล้วจะมีใครอีกเนี่ยทุกคนแบบลุ้นมากว่าพี่เอ็มจะแบบลงเอยกับใครเนี่ยชีวิตจริงเนี่ย
อืม ใช่ ล่าสุดก็เปรี้ยวก็มาเปรี้ยวเปรี้ยวก็แบบว่า
ไหนเมาส์สิ เปรี้ยวไม่ยอมจ้ะเปรี้ยวดีเอ็ม
เปรี้ยวลง story เปรี้ยวลง story ให้แล้วก็บอกรักเปรี้ยวอ่ะคืออะไรอืม
ไปนะจ๊ะ เปรี้ยวไม่ยอม คืออะไรบิ๊กเอ็มทำไมคุณเป็นที่แบบถูกใจของสาวๆในช่องเพราะอะไร
ไม่พี่คือเขา โอ้หูแดงเลยอะ
เพราะอะไร
โดนกดดันแล้ว
ไม่เปรี้ยวเปรี้ยวเขาก็น่ารักนะเขาเขาก็ยังแบบ
อืม
direct มาคุยอยู่เลยว่าเออแบบหนูก็รอดูเหมือนกัน ทำไมหนูต้องทำหน้าตาเขียวด้วยล่ะคะ
ไม่ก็โอ้โหเล่นบอกรักแบบอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็แท็กมาให้ดูแบบเนี่ยพี่พี่เอ็มบอกรักด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ ไปบอกรัก
อืม
ไม่มันเป็นประโยคที่ที่ผมพูดในในในละครเรื่องปีกหงส์รักนะคะรักมากด้วยอย่างเงี้ยเออแล้ว เอฟ ซี ก็ชอบ
แต่เห็นบอกว่าเรื่องหน้าจะเล่นของพี่หนิงปณิตาเหรอ
ก็ก็ก็ต้องแล้วแต่พี่หนิงจะให้โอกาสนะครับ ถ้าพี่หนิงให้โอกาสผมก็พร้อมครับ ตอนนี้เพราะผมไม่มีละครใหม่นะ
จับมือกับพี่หนิงเลย
ต้องถามแฟนๆด้วยว่าอยากให้เรากลับมาเจอกันอีกหรือเปล่า
ก็เนี่ยให้เป็นแบบว่าบิ๊กเอ็มฮาน่าเปรี้ยวเจอไปเลยนะสาม
สามคนเลยเหรอ
ดีป่ะ
ดีครับ
เลือกให้ถูกนะ
สำหรับผมมาดีอะ
เลือกให้ถูกนะในเรื่องอ่ะ
แล้วจะเลือกใครอ่ะให้อย่างเงี้ยเลือกใครอ่ะเลือกใครเนี่ยเนี่ยเนี่ยเอาเนี่ยเอาเนี่ยชัดๆเลยเนี่ย
ขอสองคนได้ไหมครับ
อะไร คนเดียวไม่ไหวเหรอเดี๋ยวนี้อันเนี้ยพลอยมาละ
ขอโทษ
มาเร็วพลอยมาเร็ว
รันดภา
มานั่งเร็วรันรันภามานั่งเร็วคนนี้เขาเขาเขาขวัญใจพุ่มกับดิฉัน
ไม่ยอมนะ
ขวัญใจพุ่มกับต่อ
เดี๋ยว
สวัสดีค่ะ
อยากเล่นกับพี่หนิงอ่ะ
สีเขียว สีแดง
เราพลาดกันหลายเรื่องมากแล้วพลอยเรื่องหน้าเราต้องไม่พลาดแล้วนะ
ใช่ค่ะ
แต่ต้องไปตบตีกับสานะสาเขาก็จะเล่น
เฮ้ยพี่สาเล่นไปแล้วอ่ะ
อ่ะลงมานั่งเร็วสี่คนไลฟ์
แย่งกันอ่ะ
อ้าวแล้วฟีฟ่า
ไปไปไลฟ์กันตรงไหนก็ไม่รู้
อย่าลืมดูละครนะคะ
ชิงชิงลงมานี่
นี่ไงฟ้ามาแล้ว
คือเอาอย่างนี้แล้วกัน
เนี่ยผู้หญิงตั้งหลายคนคุณจะเลือกใครเอาอยู่อ่ะเนี่ย
อืม
ผู้หญิงหลายคน
ทีมนักแสดงเรื่องนี้จะไปเจอเรื่องต่อไปเลย
หน้ากากอะไร
พูดว่าอะไรนะ
เป็นการทักทายแบบมุสลิมครับ
ชื่อเรื่องซ้ำไงอะไรหรือ
เราจะเจอกันอีกรอบนึง
อะไรบือ
เอออ่ะชวนคนดูละครดีเนี่ยอยู่กันหมดเลย
เนี่ยอยู่กับนั่งลง
ผมว่าไปล้างมือ
นั่งนั่ง
เกี่ยวอะไรด้วยเนี่ยฉันไม่อยู่เนี่ยฉันเกี่ยวอะไรเนี่ยอ่ะชวนดูละครดี
อีกประมาณหนึ่งชั่วโมงนะครับ ละครที่ทุกคนรอคอยนะครับก็จะออกอากาศแล้วกับละครเรื่องเจ้าสาวจำเลยครับผม เป็นละครที่พวกเราตั้งใจทำงานกันออกมาดีมากๆเลยนะครับ ภาพสวย production ดีนะครับ นักแสดงดีมีฝีมือทุกคนเลย บทประพันธ์ดีคนเขียนบทดีผู้กำกับดีโอ้โห ไม่มีอะไรไม่มีอะไรให้ติเลยอ่ะ
อ๋อดีทุกอย่าง
ไม่มีอะไร
ทำไมเรื่องนี้ผู้หญิงเยอะจังเลยอ่ะ
มีมีคนหนึ่งครับ มีลูกพี่คนหนึ่งครับที่มา
ไม่แล้วในเรื่องนี้คือคือทุกคนต้องแย่งคุณคนเดียวเลยปะเนี่ย
นี่นี่
ผมไม่ผมไม่ได้แย่งครับ
มีสองคนสองคน
สามคน
สามคนค่ะ
เออเขามีอะไรดีมา
หนึ่งสอง
แย่งเขาเนี่ยเดี๋ยวเขามีอะไรดี
เออไม่รู้เหมือนกันค่ะ แบบแอบรักมาตั้งแต่ตอนเด็กๆแล้ว
หุ่นหุ่นหุ่นดี
พลอยพลอยพลอยรัก
แก้มชมพู
หุ่นดีค่ะ
คิมิโนโตะ
หุ่นนี่น่ากิน
หุ่นน่ากิน
จริงในเรื่องเธออยากได้สมบัติเขา
เปล่า
เขาที่หัวใจ
ไม่ฉันรักเขาจริง
อ่ะแล้วผู้หญิงสี่คนเนี้ยถ้าให้เลือกเป็นแฟนหนึ่งคนเลือก
โอ้โห ไม่ต้องสืบ
โอ้โหไม่ต้องสืบไม่ต้องพูดเลยอ่ะ
คืออะไรอ่ะ
หนูรู้ หนูรู้
คืออะไรอ่ะ หนูรู้
คืออะไรอ่ะคืออะไร
หนูรู้
คืออะไรคืออะไร
เอาแล้วนะชิง
ไม่ต้อง
ขอตัวไปเข้าห้องน้ำ
ไม่ไม่ต้อง
อยู่นี่เลย
ไม่ต้องไม่ต้องเลยเพราะว่าเขาแบบเลือกตั้งแต่แรกอยู่แล้ว คือเขาเลือก
หัวใจเขามีคนเดียวครับ
ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว
หัวใจเขามีคนเดียวครับ
ใช่เขาไม่เคยแบบวอกแวกเลย
นี่ตัวเองก็เลย
คุณอิงจันทร์
คือหมายถึงในละครไงเออเราก็ต้องแบบว่ารักเดียวใจ
เหงื่อแตก
แล้วถ้าสมมติว่าชีวิตจริง
หูแดงหูแดง
ชีวิตจริง สมมติผู้หญิงสี่คน
ชีวิตจริง
ต้องเลือกแค่คนเดียวคุณจะเลือกใคร
เออลองเปลี่ยนบ้าง
อ่ะ
เออลองเปลี่ยนบ้าง
อยาก
ชีวิตจริง
เอาสายฮาสายตลกไหม
ถ้าชีวิตจริงเหรอครับ ชีวิตจริงผมก็เลือกฮาน่าครับ
อะไรวะแรงอ่ะ
คุณดีอยากดีเอาดีๆอยากโปรโมทละครอย่างเดียวดิ
ผมไม่ได้โปรโมทละคร ผมก็ต้องเลือกฮาน่าอยู่แล้ว
ไหนเดี๋ยวลองลองหันมา
แต่เขามีแฟนแล้วนะ
ใช่
เขามีแฟนแล้วนะ
ถ้าสมมติว่าเขาไม่มีแฟนเนี่ยครับ ผมก็ต้องเลือกฮาน่า
สองสี่ข้างหลังยังโสดอยู่นะ
เออทำไมพี่ไม่เลือกหนู
ทำไมแค่สองวะ
เอาเอา
สามคน
เขียวม่วงเขียวม่วง
แล้วคุณพูดอย่างเงี้ยแล้วเปรี้ยวจะทำยังไง เปรี้ยวอุตส่าห์ ดี เอ็ม หาคุณเนี่ย
แล้ว
เอาไง
พี่สาวไหมคะน้องสาวแล้วพี่สาวหรือน้องสาว
แม่หนิงแม่หนิง
พี่สาวหรือน้องสาว
เจือนเลยอ่ะ พูดไม่ออกเลยอ่ะ
แล้วเปรี้ยวก็ ดี เอ็ม หาคุณนะคุณจะยังไง
เฮ้ยมือถือข้างในเนี่ย
ไม่ก็
เดี๋ยวเขาต้องโทรมา
สิ้นสุดแล้ว
มันก็เป็นเรื่องราวดีๆไงที่เกิดขึ้นตอนที่เราเล่นละครด้วยกัน
ไปดีกว่า